หอมเปรย์เด้อจ้า อันนี้ก็เป็นอันโซนผักจ้ะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพริกขี้หนูสวนเด้อจ้า ต้นละยี่สิบบาท มีฮอดผักกะแยงเด้อพี่น้อง อันนี้ก็มีสะระแหน่จ้ะ เป็นกระถาง ยี่สิบบาท อันนี้ต้นมิ้นท์เด้อจ้ะเด้อ ใบมิ้นท์ อันนี้ก็เป็นใบยี่หร่า โหระพา ใบชะพลู เถิบมาก็สิเป็นต้นแคน้อยเด้อจ้า แคแคะเอาไปปลูกได้
อันนี้แปดสิบ
มานี่ก็สิเป็นต้นบักเขือเด้อจ้าเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นผักสวนครัวเด้อจ้าเด้อ ส่วนอันนี้ใบโหระพาจ้า กระถางละยี่สิบยี่สิบ ต้นมังลักก็มีเด้อจ้า มีเบิดซุอย่างจ้ะ ใบกะเพรา กะเพรามีสองสี มีกะเพราแดงเป็นยานำเด้อพี่น้อง เถิบมาอีกนิดนึงก็สิมีฮอดต้นบักหุ่งเด้อจ้ะ ต้นละยี่สิบบาท ต้นบักใหญ่เลยพี่น้อง มีต้นน้อยต้นใหญ่เด้อจ้ะเด้อ ขายเบิดซุอย่างจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นพวกไม้ดอกเด้อจ้ะเด้อ โซนไม้ดอก เพิ่นขายควบคู่กันไปเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ผักสวนครัวมีเบิดซุอย่างเลยจ้ะ เด้อจ้ะ ต้นละยี่สิบยี่สิบยี่สิบเลยจ้า มาเบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดมักสวนครัวรั้วกินได้จ้า